สวัสดีค่ะ Q and A มาแล้วนะคะ แฟนเพจถามมาศิรัถยาตอบให้นะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของพินัยกรรมกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคุณเคถามคำถามมาน่าสนใจค่ะ บอกว่าถ้าเริ่มลงทุนแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมา โดยไม่มีใครทราบว่าเราลงทุนอะไรไปบ้าง เงินของเราจะหายหรือเปล่านะคะ หรือควรจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร จริงๆเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะโฟกัสกับการให้เงินทำงานกับการต่อยอดความมั่งคั่ง แล้วก็พยายามที่จะสร้างฐานให้กับตัวเองจนลืมไปว่าถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นมาเราจากโลกนี้ไปกระทันหันเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราสร้างไว้เราอยากจะให้กับใคร บางคนเนี่ยมีในใจแล้วว่าอยากจะให้กับใคร แต่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะคะ และนั่นก็จะกลายเป็นปัญหาตามมาด้วย ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากชวนคิดละกัน ตอบคำถามคุณเคแบบนี้ คือถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งไปลงทุนไปซื้อสินทรัพย์ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ แล้วในฐานะญาติหรือว่าทายาทไม่ทราบเนี่ยนะคะ เราก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันที่สามารถที่จะรับมรดกต่อจากผู้เสียชีวิตได้ ส่วนแรกคือทายาทโดยพินัยกรรม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโดยพินัยกรรมแปลว่าต้องมีพินัยกรรมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ถ้ามีพินัยกรรมก็จะง่าย เพราะว่าผู้จัดการมรดกก็จะจัดการให้แบ่งสรรปันส่วนตามความตั้งใจของผู้เสียชีวิตนะคะ ก็จะหมดปัญหาไป ส่วนที่สองคือทายาทโดยธรรม ทายาทโดยธรรมจะเข้ามามีบทบาททันที ถ้าไม่มีพินัยกรรม หรือมีพินัยกรรมแล้วแต่มีบางสินทรัพย์ที่ไม่อยู่ในพินัยกรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เฟิร์น assume ให้ง่ายเข้าไว้ก็คือสมมุติว่าไม่ได้ทำพินัยกรรม แล้วคนที่เสียชีวิตนะคะก็ไม่ได้บอกด้วยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือคนที่เป็นทายาทเนี่ยก็จะต้องไปยื่นต่อศาลเพื่อขอให้แต่งตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ เพราะโดยปกติญาตินะคะ สามีภรรยา พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเนี่ยไม่สามารถที่จะนำหลักฐานการมรณะนะคะ หรือว่าใบมรณบัตรเนี่ยไปยื่นเพื่อที่จะถอนเงินจากบัญชีออกมาเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ สิ่งสำคัญคือต้องให้ผู้จัดการมรดกเป็นคนทำแล้วก็ต้องแต่งตั้งโดยศาล ซึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็ถือว่าเราก็จะต้องรอเวลาไปสักระยะหนึ่งแล้วเพื่อให้มีผู้จัดการมรดก คำถามคือแล้วผู้จัดการมรดกทำอะไรต่อนะคะ เขาก็จะไปจัดการเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆที่คนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเคยมีไว้ เขาก็อาจจะต้องไปยื่นนะคะ ตามสถาบันการเงิน ถ้าไม่รู้เลยว่ามีที่ไหนบ้างก็ต้องไปยื่นแทบทุกแห่งเลยนะคะ เพื่อให้มีการตรวจสอบโดยสถาบันการเงินว่าคนคนนี้ที่เสียชีวิตไปมีสินทรัพย์อะไรหรือแม้แต่หนี้สินอะไรที่ติดค้างกับสถาบันการเงินบ้าง เพื่อจะนำมารวมไว้ในกองมรดกนั่นเองนะคะซึ่งเราแบ่งสินทรัพย์ประมาณ สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก่อนก็คือพวกเงินฝากกองทุนรวมหุ้นแบบนี้นะคะ ผู้จัดการมรดกเนี่ยก็จะนำเอกสารเนี่ยหลักฐานนะคะไปยื่นขอปิดบัญชีได้เลยทันทีนะคะ นี่คือประเภทแรก ส่วนประเภทที่สองก็คือกรมธรรม์ประกันชีวิตข้อนี้จะต่างไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ได้รับผลประโยชน์ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกรมธรรม์ประกันชีวิตเขาจะเขียนไว้อยู่แล้วว่าจะให้ใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ถูกไหมคะซึ่งผู้ได้รับผลประโยชน์สามารถนำหลักฐานนะคะไปยื่นกับบริษัทประกันนะคะเพื่อจะขอค่าสินไหมทดแทนได้เองเลยไม่ต้องรอผู้จัดการมรดกนะคะยกเว้นอยู่อย่างเดียวยกเว้นในกรณีที่ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตของผู้ที่เสียชีวิตไปดังนั้นก็เลยไม่มีใครรับผลประโยชน์ได้เพราะคนนั้นเสียชีวิตไปทีเนี้ยสิ่งเนี้ยก็ต้องทำให้ผู้จัดการมรดกเข้าไปบริหารจัดการแล้วก็นำค่าสินไหมทดแทนนั้นมารวมอยู่ในกองมรดกนั่นเองนะคะนี่คือส่วนที่สองส่วนที่สามนะคะที่อาจจะยุ่งยากหน่อยก็คืออสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะว่าทางด้านของผู้จัดการมรดกเนี่ยก็ต้องไปยื่นที่สำนักงานที่ดินนะคะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนที่จัดการในเรื่องของมรดกนะคะแล้วก็นำมารวมไว้ในกองมรดกเช่นเดียวกันทีนี้พอรวมกันได้แล้วนะคะในสินทรัพย์แต่ละประเภทแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมนะคะว่ามรดกจริงๆไม่ได้มีแต่สินทรัพย์มีสี่อย่างด้วยกันสินทรัพย์หนี้สินสิทธิและหน้าที่อันนี้เฟิร์นพูดเฉพาะส่วนสินทรัพย์เท่านั้นก่อนนะคะจะได้เข้าใจง่ายๆหน่อยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมารวมกันในกองมรดกนะคะแล้วก็จะมาแบ่งสรรปันส่วนตามลำดับทายาทโดยธรรมเดี๋ยวไปดูลำดับทายาทโดยธรรมกันหน่อยดีกว่าค่ะนี่คือลำดับทายาทโดยธรรมนะคะซึ่งก็จะมีสองประเภทหลักนะคะประเภทกก็คือคู่สมรสกับประเภทขอคือญาตินะคะญาติเนี่ยก็จะไล่ลำดับไปเช่นกันตั้งแต่ผู้สืบสันดานก็คือลูกนะคะรวมถึงลำดับต่อไปบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะลำดับถัดมาก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาต่อไปก็เป็นพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาคือพ่อหรือแม่เดียวกันแล้วก็ลำดับที่ห้าคือปู่ย่าตายายและลำดับที่หกคือลุงป้าน้าอานี่คือลำดับของทายาทโดยธรรมนะคะคำถามต่อมาก็คือแล้วมรดกที่มันรวมกันจะแบ่งหารเท่าเลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะฟนเอาสไลด์นี้มาให้ดูเพราะว่ามีโอกาสไปเล่าเรื่องของพินัยกรรมนะคะให้กับสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันพอดีเลยตอบคำถามคุณเคพอดีเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่าสมมติมีกรณีตัวอย่างหลายกรณีค่ะถ้าในกรณีที่ผู้เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะมีสามีหรือภรรยามีคู่สมรสอยู่แล้วก็มีลูกอยู่สองคนคือใน A และใน B เนี่ยสิ่งที่ทายาทโดยธรรมจะได้รับนะคะก็คือกองมรดกนี้จะถูกแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือให้สามีหรือภรรยาส่วนที่สองให้ลูกคนที่หนึ่งและส่วนที่สามให้ลูกคนที่สองจบเท่านี้เลยนะคะแต่ในกรณีอีกแบบหนึ่งคือนอกเหนือจากมีสามีหรือภรรยามีลูกสองคนแล้ว คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ด้วย เงินก้อนนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนนะคะ คือสามีหรือภรรยาเนี่ยก็จะได้ไป หนึ่ง ส่วน ลูกคนที่หนึ่งได้ หนึ่ง ส่วน ลูกคนที่สองได้ หนึ่ง ส่วน คุณพ่อได้ หนึ่ง ส่วน คุณแม่ได้ หนึ่ง ส่วนแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบ่งเท่าไปตลอดค่ะ เพราะในกรณีที่สามนะคะ กรณีที่ถ้าคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ เขามีบิดามารดา ก็คือข้ามประเภทของญาติไปเลย ก็คือไม่มีลูก มีภรรยาแล้วก็มีบิดามารดาเลยเนี่ยนะคะ เงินก้อนนี้จะถูกแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งให้สามีหรือภรรยาของผู้ที่เสียชีวิต และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งให้บิดาและมารดา ก็แปลว่าบิดาได้ครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมารดาได้อีกครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้น ซึ่งจริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเภทของทายาทโดยธรรมนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าที่อยู่ในลำดับญาตินั้นเนี่ยเป็นส่วนไหนบ้างก็จะไล่ไปตามลำดับนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดเลยของเรื่องนี้ หลังจากที่เฟิร์นทำเรื่องของพินัยกรรมมาที่เฟิร์นเห็นชัดเจนก็คือเราจำเป็นที่จะต้องทำพินัยกรรมค่ะ ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะหลงลืมได้ว่าเรามีสินทรัพย์ที่ไหนบ้าง คนใกล้ตัวเราก็อาจจะไม่รู้นะคะ รวมถึงเงินที่เราอยากจะให้คนบางส่วนเนี่ยเอ่อก็อาจจะไม่ได้รับเป็นต้นนะคะ ซึ่งมี classic case หนึ่งนะคะ เพื่อนเฟิร์นเป็นนักกฎหมายเขาก็ชอบเล่าบอกว่า classic case ตลอดกาลที่สามารถเล่าได้ก็คือลูกสะใภ้กับพ่อสามี สมมุตินะคะว่า เอ่อ คุณแม่สามีก็ตายไปแล้ว สามีก็เสียชีวิตไปแล้ว เหลือแค่พ่อของสามี และลูกสะใภ้ก็ดูแลอย่างดีเลยนะคะ แต่เขาไม่ได้อยู่ในลำดับญาติโดยธรรม ถ้าสมมุติพ่อสามีเสียชีวิตไป คนที่เป็นลูกสะใภ้ที่ดูแลมาเป็น สิบยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะ จะไม่ได้เลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว ถ้าเขาไม่ทำพินัยกรรมที่ระบุชื่อผู้ที่ได้รับมรดกเอาไว้ชัดเจน เพราะว่าถ้าตามลำดับทายาทโดยธรรมแล้ว ลูกสะใภ้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใด เห็นไหมคะว่านี่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะหลงลืมไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่เฟิร์นชวนคิดเสมอก็คือพยายามรวบรวมสินทรัพย์หนี้สินเอาไว้ไว้ในไฟล์หนึ่งนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมอย่างน้อยเนี่ยเกิดมีอันเป็นไป เราบอกคนใกล้ชิดที่ไว้ใจได้ไว้ เขาก็จะได้มาเช็คดูว่ามีอะไรที่ไหนมากน้อยแค่ไหนบ้างนะคะ จะได้ไปตามในการเก็บสินทรัพย์เหล่านี้กลับมาเป็นประโยชน์กับคนรุ่นต่อไปได้ หรือถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ เราก็ไปปรึกษาสถาบันการเงินก็ได้นะคะ หลายแห่งก็มีการวางแผนเรื่องของตัว เอ่อ legacy นะคะ หรือว่าการวางแผนส่งต่อมรดกด้วยเหมือนกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับทั้งคุณเคแล้วก็คนอื่นๆด้วยที่เกิดคำถามแบบนี้แล้วก็อาจจะ aware ขึ้นมานะคะว่าเราควรจะเริ่มใส่ใจเรื่องของการทำพินัยกรรมแล้ว แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งพินัยกรรมเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะทำได้ง่ายนักนะคะ คือเฟิร์นเองเนี่ยก่อนที่จะศึกษาเรื่องนี้ก็คิดว่าอัดวิดีโอไว้ก็น่าจะจบนะคะ หรือว่า voice เสียงก็น่าจะได้ แต่ในความเป็นจริงเขาไม่ถือว่าเป็นพินัยกรรมตามกฎหมายนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องไปที่อำเภอ เพื่อให้นายอำเภอเนี่ยนะคะเขาเป็นคนลงนามในพินัยกรรมด้วย ซึ่งในความเป็นจริงพินัยกรรมมีหลายรูปแบบนะคะ แต่แบบที่ถือว่าน่าเชื่อถือที่สุดละกันก็คือต้องไปทำที่อำเภอนั่นเองนะคะ หรือว่าที่สำนักงานเขตนะคะ ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจละกันค่ะ